สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม
โอกาสดีมากเลยนะคะที่พวกเราครอบครัวอินดี้ได้มาเที่ยววัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะ
หน่อย
เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อากาศร้อนมากวันนี้ แล้วคนไม่เยอะ
มาเจอวังแล้วตัวตัว
เที่ยวแบบภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นระยะห่าง social distancing dancing
Dancing เชื่อ dancing
พระ ปัที
แม่แต่เราจำอันนี้ได้นี่คือของเราอันนี้คือของเรา
สักการะ
เดี๋ยวจะไปที่นอน
พระนั่งสมาธิแบบญี่ปุ่น
ใช่
อือหือ
พระนั่งขัดสมาธิราบ ปางสมาธิแบบสมัยเชียงแสน
หูยาวอ่ะ
ได้มาจากเมืองเชียงแสน
หูยาวทำไมอ่ะ
ทำไมหูยาว พระทำไม
ก็เป็นศิลปะลูกศิลปะเขาก็ปั้นขึ้นมา
ใช่เหรอ
ใช่
A standing Buddha of Japanese style is cast the sun from a murder.
Yeah.
โอเคไหม โอเคไหม
นี่เราจะขึ้นไป บนโบสถ์กันนะครับ
กำลังเดินข้ามนะคะ ห้ามเหยียบ คุณอาจารย์บอกว่าห้ามเหยียบ
ทำไม
มันเป็นความเชื่อ จะห้ามขึ้นไป บนตรงนี้ด้วย รอต่อคิวเนาะ
อันนี้คือพระอะไรอ่ะ
เอา จ้า เดี๋ยวจะโนบปล่อยแป๊บนึงแม่ทำผมแป๊บนึง
นู่นห้องน้ำ
กินเล่นๆ
ที่ตรงนี้นะคือก็คือว่า เป็นที่สักการะบูชารัชกาลที่5เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้
กาแฟ
เสด็จพ่อร5ก่อนนะคะ
เทียนล่ะ แล้วเทียนมีไหม
วาระ
อยากรู้ในแง่ของดูโอ้ป้า10 กว่าปี ตั้งแต่อยู่ตรงนั้น
บ๊ายบาย กลับบ้านกันอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวไปต่อวัดที่สองกันนะคะ ตอนนี้เราเดินแบบไม่ใส่แมสได้ เพราะว่าไม่มีใคร อยู่กับเรา วัดเบญจเบญจเบญจก็คือ5วัดที่สองของเรานะคะ ก็มาถึงวัดสระเกศนะคะ หรือว่าวัดภูเขาทองนะคะ
เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของ ผมเลยที่ได้มาที่วัดแห่งนี้ ถ้าไม่ สงกรานต์ไม่ได้กลับบ้านนี่ก็ไม่ได้มานะเนี่ย เพราะว่าปกติรถ ข้างในก็จะ เยอะ มาลำบาก ใช่ไหมครับพี่โน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างหน้านะคะ นี่ไงภาพตอนกลางคืนก็จะสวยงาม เชิญชมพิพิธภัณฑ์บามียันและกราบไหว้พระพุทธรูปบามียันนะคะ เป็นพระพุทธรูปสมัยโบราณนะคะ เดี๋ยวจะพาไปโนเข้าไปในถ้ำครั้งแรกของพวกเรา3 คนที่มาที่นี่
เอารองเท้าด้วย
ใช่แล้ว นี่คือทางขึ้นเขาเปล่า แม่บ้านก็เอาไว้กับป้าก็ดี แม่จะลืม เราจะเดินขึ้นข้างบนนะคะ วัดภูเขาทอง ไม่รู้ว่าจะเดินไหวหรือเปล่า ต้องดูกันนะ ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะไปไหวหรือเปล่านะ เป็นโนไปไหวไหมคะ
คืออะไร ไม่ไหว
ตอบท่านผู้ชมไหม
ไม่ไหวแล้วเนี้ย
เป็นโนไปไหวนะ ชัวร์นะ
นี่เหรอ คืออะไร อ๋อ ที่เป็นที่เก็บกระดูก
ที่เก็บกระดูก
ของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ้าว ไม่ใช่ที่ขึ้นเหรอเนี่ย
คืออะไร
เมื่อกี้คืออะไรครับเมื่อกี้ คืออะไร
เมื่อกี้คือทางขึ้นผิด
ทางขึ้นไปที่เก็บกระดูก
ก็บอกแล้วว่าไม่เคยมา
เฮ้ยนี่อะไรไปดู
หง เราไม่เคยมา
ไม่ใช่หงส์นกกระเรียน
นกกระจอกเทศ
ฮะ
นกกระจอกเทศ
มันคือนกกระจอกเทศด้วยนะ อ๋อนี่คือทางขึ้นของแท้ค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
วัดอุณหภูมิของ
สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัด
อ๋อต้องแปะเลย ไม่ใช่แปะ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  36.4 36.4 ยังไม่เคยมาครั้งแรก
นะคะชุดละ20ค่ะ สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
ขายลูก
สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
สาธุส่งน้ำค่ะส่งน้ำ
สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
แม่ตักให้แม่ตักให้เป็นวันขันเล็ก
ค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
แม่เอา
สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ สวัสดีค่ะดอกไม้ธูปเทียนทองเป็นของทางวัดนะคะชุดละ20ค่ะ
สาธุอาบา344 สเต็ปพิชิตภูเขาทอง
บันได344ขั้น
โอ้บันได344ขั้นเลยเหรอคะท่านผู้ชม แค่10ขั้นแม่ก็จะเป็นลมแล้ว ปิดหูปิดตาปิดปาก Let's go อันนี้คือทางขึ้นจริงๆแล้วนะคะ เมื่อกี้ขึ้นผิดที่ เราก็ว่าทำไมมันขึ้นแปลกๆ
คนแรกของบุตรธิดา แล้วก็เป็นครูไปจนกระทั่งถึงวันตายของท่าน เมื่อไหร่ก็จะเบียดกันเมื่อนั้น
มองเห็นไหม
พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า เป็นอาจารย์คนแรก แก่บุตรธิดา
พร้อมกันเอาดังๆ สาธุ
ที่ทุกอย่าง
ต่อไป
ทั้งหมด มานั้นที่จะได้รับจากผู้ใหญ่ทั้งนั้น
เปโนเดินขึ้นสองขั้นก็ได้ลูกถ้าไม่อยาก
และเมื่อรับแล้วก็เหมือนว่าพระอรหันต์รับ
ได้ไหม
ไม่สามารถที่จะ
หอบไหมครับ
โอ้เหนื่อย
ไหว้
หอบเลย
มาก
ท่านได้ก็ระลึกถึงความดีของท่าน
จะเป็นลมแล้ว ช่วยด้วย
ว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็กราบลงไป
เจโนยังไม่เหนื่อย โอ้
ท่านอยู่ที่ไหน
ทั้งใส่หน้ากากทั้งอากาศร้อน
ก็ถึงที่นั่น คุ้มกันอันตรายนี้จะได้เคารพกราบไหว้อย่าเหนื่อยหน่าย
ดีนะมีที่พักให้ครับ
มีแต่รูปก็ต้องกราบต้องไหว้
แม่จะเป็นลมค่ะ
เพราะว่า
จะเป็นลมค่ะท่านผู้ชม
แม้แต่รูปก็จริงแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์
เจโนไหวไหม
ให้ทราบ
เจโนไหวไหม
ไหน
ว่าเป็นมารดาบิดา
เออไหว
และเป็นสัญลักษณ์ที่สูงส่ง เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ประกอบไปด้วยเมตตากรุณา
นี่เพิ่ง วันนี้ ตอนนี้บ่าย 3:30
เป็นต้นนั่นเอง
เพิ่งจะได้วัดที่สองเอง
ท่านการไหว้มารดาบิดามีความรู้อย่างอื่นไม่มากแต่ถ้ามีความรู้ว่าคุณแม่ดีอย่างไร คุณพ่อดีอย่างไรก็กล่าวได้ว่าเป็นคนมีความรู้ มีความรู้ที่สามารถที่จะพาตัว ไปรอดได้ มีความรู้ที่สามารถที่จะ ทำให้เกิดเป็นมงคลแก่ตนได้ โบราณท่านได้แนะนำและปฏิบัติตามกันมา มีเรื่องเล่ากันว่า บุญคุณของมารดาบิดานั้นคุ้มครอง ชีวิตของคนได้จริงๆ
บนนี้มีน้ำดื่มขายด้วย
ใช่บนนี้มีน้ำ
ไม่ต้องกลัวว่ามาเที่ยวแล้วจะต้องซื้อน้ำข้างล่างแบกขึ้นมา
ไม่ต้ องแบกขึ้นมาเพราะแค่ตัวเราเราก็จะเดินไม่ไหวอยู่แล้วนะคะก็สูงอยู่เหมือนกันแล้วยิ่งถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยโหสุดยอดเลยเหงื่อเต็มตัวแล้วค่ะเนี่ย